เอาขืนนางรถแอนะคะ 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 5-6 โลค่ะมีแต่ตัวอ้วนๆใหญ่
กะลากระปูจะเพิ่นอามาเห็นหยังอามาแหละว่าอามาลำบากลำบนได้กะไตไปบันหันไตบันหนีบ่ทนจะจอดรถเก็บแต่กระปู
แมน
จักเพิ่นแต่งไผเด้อแต่งให้เพิ่นซื้อ
พี่เสื้อพี่เอาไม่โตโตเอานั่นมาใส่โตเร็วๆโอ้ยพี่น้องเอ้ยกระปูออกกระปูออกโอ้ยพี่น้องเอ้ยกระปูออกกระปูออก
เออจะไปล้าง เอามีร้อนร้อน
เดี๋ยว
จะไปล้างไปล้างเลย
ป้า ป้า พูดนะกูจะหลีกับ
ร้านโตกอีดาลอดในมึงเอาขึ้นอีกมันโตกแต่ในของกูน่ะ
โอ้ย
โอ้มันก็สิเฮีย 88เฮียล่ะ
ทางน้องตัวผู้ใดอยู่หันบ่
เอานี่
เอา
จ้าบอยละผุนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกลุ่ม
เดี๋ยว โอ้ยกูก็หวังดีเนาะ
มันขาดบ่ข้างในเดี๋ยวมันปีนลงมาเลย
โอ้ย
นั่นนั่นรอรอ
อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว กูมาก่อน
นั่นนั่น
มันลงไปข้างล่างตัวหนึ่งนะ
นั่นน่ะรอรอเดี๋ยว พูดมาใจนะ
อุ้ย มันเป็นหนีบตีนกูซื้อหลีเด้
ก็นี่
อู้พี่ต้นหน่อย อี เฮ้ย บุ้ย อยากบอกว่าไต่บอย
ก็ได้
พี่ เห็นป่ะ ข้างในอ่ะ
เห็นบ่
มันอยู่ข้างในอยู่
ก็
อะไร
นี่
ไม่ใช่หรอ
ใส่ออกมาแล้วบ่
ในซอกบ่อเลยอะ
มึงเดินนะ เอารอ
มานี่มานี่
เอารอ กดมึงเนาะ
เบิดละบ่
พี่ป่ะพี่ มันอยู่ ในร่องเนี้ย
ถ่ายแม่สิ
ซองมัน เนี่ยไปยึดไต่หันไปเลย เวลาอย่าง3-4 ตัวเลย
เอาระบา
โอ้ผีเดอีฮา
ฮ่าฮ่าฮ่า
อยู่ใต้บ่อ
เอาออกไปไหนบ้าง
แต่ว่ามันคือทางที่
ซิไม่ได้หมุนออกก็ดี
เอาไว้ก่อนเอานี้ไว้ข้างๆก่อนมัดก่อน
มาติล่ะ
กอดเลย แต่มันให้ไอ้กูพูดสักหน่อยนึง
มัดต้นนั้นมีได้แม่เดี๋ยวต้องมีเส้นนี้เบิ้งเอาเอง
มันหนีบมือเด้
มาแล้วถึงเส้นเด้อ
แทนที่สิได้อันนี้เนาะสู
เอาถึงเส้นนี้
ซื้อกระปูมานั่นสิได้มาจับกระปูบัดโอ๊ยตาย
กูอุตส่าห์กูซื้อบักขามหน่อยกูจะไปสาร
ศูนย์ในกระปู
รอ มึงเบิก20 บาทได้บักทัวกับพ่อสื่อได้ละ
เขาสื่อตายว่ะ
20 บาท
ถูกว่ะเอาไปกูปลูกไง มีเธอทุกแม่ให้แม่มี แล้วมีเกียร์ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
หาไม่ปีกใจบ่
เบิ้งกับปูแม่
ออกอยู่เออผมมัน
ก็คือมันใส่มึงเถอะนอ
ไปหอดนี่ล่ะ
อีเซอร์อยู่พี่กับมีไดเซอร์อยู่ทางกลาง
ไม่เบิด
อยู่ทางในนี่แหม่ บอตัวนี้มันเคลื่อนบ่ได้
บอกมันเคลื่อนได้อยู่แล้วมันยกออกได้
บอข้างหลังนี่เหรอ
มันก็มีการพับลง ตรงไหนดอกมันพับลง
อีบุญเสือ
นี่มี
เออเดี๋ยวเด้อแค่นี้โต เออเขาเห็นแล้ว โอ้ยพี่น้องกระปู
พูดข้าวเอาที่ล่ะ
มันไปข้างหลัง
โอ้พี่
โอ้เอา
บ่บาปมี
ไม่ได้ไปใส่ดอกพี่น้องไม่ได้ไปใส่ดอกกระปูไว้
ได้ละเบิดละเป็นบ่
ย่างคุณโอ้ ตาไก่เหี้ย เดี๋ยวก็อัดกล่องอัดหูไว้อยู่
ใช้กล่องท้องไว้ใส่
นี่แมวอัดหู
หัว
เอา
เอายังอีกอยู่ ตัวหน่อยนี่เอามาได้ถุงเสื้อเดี๋ยวนี้ ใส่แม่ร่วมกันเลยเหรอคะหัว
โอ้ย กูสาวแท็กซี่โตน
อ่ะ เดี๋ยวจะเซอร์
แต่บ้า
นี่ เดี๋ยว บอสนี่ก็เอาออกล่างไปเลยเด้อเซอร์เพราะว่ายังขีดินเต็มข้างล่าง
อ๋อ เราคือสิรำคาญหลวงพ่อนั้นไปนางไทย
ได้เลยแม่นบ่บัดนี้เบิดแล้ว
ระวังถือรถพอเด้ โอ้ยนี่ยังอยู่นี่
เออตกกระบาลมันยังเห็นคือจังเรียนไปอยู่
มีเมาอีกลูกให้แม่นะ อ่าตัวใหญ่
บูใช้กาบมาทันนะมึงอ่ะ
อ้วน
อ่ะ
อีกเด้ยังอีกเด้ เรื่องที่คอยมึงจับ โอ๊ยอหย่างละบัดซื้อกระปูมาปล่อยบ่พี่น้อง นี่ มี เบิด
กะสิว่า กะสิว่าขี่รถอยู่